ฮะ
อีกแล้ว
พี่โสรถจากนี้ไปลูกนี่รถจากต้นมะเขือไปนี่ไปนี่ไปนี่ แล้วพี่โสไม่ได้กลับมาทางนี้อีก
กลัวไหมกลัวไหม
เดี๋ยวยายเอาพุทราให้ ไม่ไม่ต้นนั้นไม่ต้องลูก ต้นนั้นไม่ต้องเออเอาเนี่ย เอาใส่ต้นมะเขือนี่ เออใส่หน่อยหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อย เออให้มันมันจะได้ไม่ลดสามวันสี่วันค่อยลดอีกทีหนึ่งถ้ามันใส่เยอะอะ มันแม่เพิ่งปลูกเห็นบ่น่ะบ่ติดเลยนะ มันบ่ได้หดน้ำซุมือ เออหดมา เออต้นมะนาววะ มันต้นมะส้มเขียวหวานบ่ อันนี้อันนี้ทางนี้ใส่น้ำ โอเค เอาหมกทันให้หลานกินจากหน่วยกัน โอ้ มีหน่วยสุกจากหน่วยมาเนาะเนาะ มีหน่วยสุกให้หลากินจากหน่วยบ่ เด้ขอจากหน่วยหน่อยเด้อ มันผิวบ่สวยมันบ่ได้ มันผิวธรรมชาติ ไปไหนไปไหนไปไหนรองเท้าใส่ไหมน่ะ มันแดด หาทันให้หลานกินกัน คนละหน่วยกัน นี่นางหวานวัดแสบกัน ซิมก่อน
หน้ารถ
โอ้ นางเอ้ยนาง นางเอ้ยนางสิ อัน มันขึ้นหน่วยใหญ่แท้ ขั้นสามรถพอนะ เท่าไหร่ คำแพงป่าออนไลน์ขอบคุณค่ะ มาเลยมามามาชิมพุทราเร็วเร็ว ยายเฉียวพามาตากแล้ว มานี่มานี่เข้าบ้านมานี่รองเท้าไม่ใส่คนเนี้ย เนี่ยมา โอเค อ่ะทำจำยังไงเอา ทำอย่างนั้นเหรอ โอ้ขอบคุณค่าโดยสิลูก
ขอบคุณครับ
อ้าวค่ะสิคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า อ่ะพี่พลอย
แอนออมบ้านอยู่ ไปเห็นเห็น
ค่ะ
พ่ออยู่หน้ารถอ้างมาขาม
มีไว้ไปทำได้ผิดคน
บะขามมันโลนอยู่เห็นบ่
นี่จะได้ไปเก็บอยู่
เจ้าเก็บบ่แต่ละมือนี่
บ่
เอา
ว่าไงก่อนจะไปเก็บอยู่นี่
บ่มันคือสิบ่มีค่ะมันโลนซุมือ
มันบ่อยมันบ่ได้แม่
โอ้
มันถึงว่ามันโดนตัว
มันมันขวนมันหยาบบักอันนี้
เอาเก็บเก็บมือหนึ่งเสียด้วยล่ะ
มันอันนั่น มันขวนหยาบต้อยคักๆจังค่อยเด้
มันถือว่ามันโดนมันบ่ทันสุกหมดอ่ะ
หนูนั่งกินตรงนี้เหรอลูก แม่ฤดีสวัสดีค่ะ
ไปจอดรถบ้างหัน
เบิงสิลองซิมเบิง เอ้า
จอดรถบ้างหันมันลนอยู่
อืม เอาไหมอ่ะ มันโนนเฮียเอาเอาไป เอาแล้วอืมกลมน้องเอา เอาแซ่บอีตัวละ เอามันคือกรอบอยู่
เอาบ่
อืม ฟังเสียง ฮึอร่อยไหมลูก อื
รถ
ม ปลูกไปให้หลานกินหลานได้กินนี่ดี
โอ้น้ำสิ เออหัวตั้งคนน่ะละหัวเปียก
อืม
บอกว่า
เอา เอาแห้งเห็นไหม
ว้าว
โอ้ยสมัคร ไปยังลูก
ว้าว
นี่ยังลูก
เขียนเรื่องเลย
เดี๋ยวพูดกับห้องห้องมีเหมือนไอเย็น
อ๋อห้องไหนแดงห้องอยู่ไหน
ห้อง
อยู่ไหนอะลูกห้อง
ห้อง
อ๋อห้องแล้วอยู่ไหนอะ
ว้าว
อืม
พี่โฉไปไหนอ่ะ
ให้บอกไปรดตามต้นไม้ ไหม
ไม่เห็น
พี่โสไม่มาทำหน้าที่เลย พี่โสเอาเอาต้นบักพริกไว้เหมือนเดิมไม่ไม่ไม่รดน้ำเลยเห็นไหม
อยู่ตรงไหน
อืม
โน่นอยู่หน้าบ้าน ตัวรถหน้าบ้านอยู่
อยู่ตาบ้านไปดูกันไหม
ไม่ไปดูค่ะมันแดดร้อน
เอาให้สิแก้วบองนะ พริกผงเขามีปะ
แดดร้อนมี
เขาบองแก้วบอกกินกับบอกถ้วยแห้งไหม แก้วบองหลายไหมแจ็คถ้วย
เมื่อเราเก็บไปเขากินนั่นมือ
อืม
ตัดอ้อย ตอนนั้นคุยมาสั่น
ว่ากินดีนะ ขนม
ไปไปนะคะมันแดดนะพี่ปอย
ม่วงหน่อยม่วงน้อยใหญ่เหรอ
เดี๋ยวพี่สูมาพี่สูรดต้นไม้อยู่
นี่นะดกบักคัก
ขอไปเล่นของเล่น
แต่ว่ามันเป็นสองรุ่นนะรุ่นหนึ่งกำลังเห็นเห็นบ่ล่ะ
แดดร้อนไม่ไปนะ
แป๊บรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวพอไปเล่นของเล่นพอเดี๋ยวพูดกลับมา
งากองอีกเนาะเนาะ อะไรนะคะ
เดี๋ยวพอไปเล่นของเล่น
ที่ไหนลูก
ที่ดู
ไม่ไม่ไม่ เราไปเล่นอ๋อในบ้านนอกดาวเหรอไม่ไม่ต้องไปเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็น ตอนนี้ยายจะเอานอนก่อนไง
ไม่หนูรักแกแตน
เอาไม่รักยายแต่แล้วหนูจะรักใคร ฮะ รักพี่โสรักยายนาง งั้นก็อยู่กับยายนางกับพี่โสนะยายกุญแจรถหน่อย
จะไปไหนคะยาย
เอาไป
ยายแตนจะไปไกลๆค่ะไม่มีคนรักยายแตน
แตน หนูยังยาย
เอรถอยู่รถเลยไปเอาเลย
หนู
แตน
ค่ะ
รักยายแตนมากไหม
รักค่ะ
ไปเอาเลยค่ะอยู่รถอ่ะ
อ๋อกุญแจหน่อยค่ะ
ค่ะอันนี้เปิดได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คงจะแตนกับแม่หนึ่งคะ หนูก็ไปด้วยค่ะ
อืมพอดีค่ะเดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบายนะคะพี่พลอย น้องเพชรไปไปสองคน
ไปอยู่กับยายนาง
พี่พลอยอยู่กับยายนางนะถ้าพี่พลอยรักยายนางนะ โอเคไหมอยู่กับยายนางนะ
โอเค
มา
โอเคปะเราไปเพชร
มามาอยู่กับยาย
เพชรเราไปกันสองคน เรารักกันเนาะ
พี่แดงก็ถัดไป
เอาใส่รองเท้าในรองเท้าหนูอยู่ไหนรองเท้าอยู่หนูอยู่นี่อะเราไปกันสองคนเลย อืมปึ๊บอยู่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ โอเค อึ๊บ พี่โสกุญแจรถพี่โสอยู่ไหน
ไม่
เราแอบแอบแอบพี่พลอย เราแอบซ่อนพี่พลอย แอบซ่อนพี่พลอยนะ แอบซ่อนพี่พลอยนะ โอเคแอบซ่อนพี่พลอยนะ โอเคเราแอบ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 ถอดรองเท้าออกถอดรองเท้า ถอดรองเท้า โอเคมามา ดูเราดูเรา ดูว่าคนจะรักเราไหม
แม่ไม่นั่งกับหนูเร็ว
พอแล้ว ฟังเสียง รักตะเล่อีกแล้วจ้ะ โอ้ยมุกข่อยมุกข่อยลี่เลย มุกข่อยลี่กัน รีบพี่พลอยก่อน รีบพี่พลอยเขาละ เสียงดังนะอย่าเสียงดังเดี๋ยวพี่พลอยจะหาเราไม่เห็น
แอบจ้องกันเถอะนะ
ไปห้องน้ำหาอื่นคอยแล้ว แม่พลอยอยู่ในนี่แหละ
น้ำซ้ำ
เสียงเอื่น พี่แตนอยู่ไหนพะนะ เสียงดัง
ลูกหัวเราะเฉยๆ
อืม
อืม
อร่อย
อืม รักแกน คือรักแกน
รักยายจริงเหรอ
จะเรียกไปแอบช่องไหนแล้วหนูไม่เห็นไอ้แตนไอ้แตนอยู่ข้างหลังไอ้แตนไหนหนูเห็นไอ้แตน
แอบซ่อนดิ รู้เห็นเหรอ
แอบช่องด้วยนะ
แอบซ่อนหน่อยเหรอ
หนูเลิกกันยังเหรอ
ไม่รักยายนางแล้วเหรอ
แอบช่องด้วย
ไม่รักยายนางแล้วนะยายนาง ยายนางแล้วนะ
เรารักพี่โสเราพี่โสรักพี่โสไหม